ใหญ่เลยนะครับผมนะ โอ้นี่ครับผม นี่แหละของแท้จัมโบ้นะครับพี่น้องฟาดหมานครับนะครับผม สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องวันนี้ก็พอกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผมวันนี้ก็ ก็ยังหมู่บ้านนะครับพี่น้องเฮ็ดเงี้ยนะครับผมนี่ครับผลงาน ก็ได้ปลานะครับผมอันนี้ติดเบ็ดนะครับผม <laughs> อันนี้ติดเบ็ดอันนี้ก็
เออ
ติดอิหยังติดด่างบ่ ครับผม อันนี้ปลาดุกโอ้นะครับผมเบิ่ง <laughs> ปลาชะโดแหบนะครับผม <laughs> ปลาพี่น้อง สะออนหนูนะครับผมมาเบิ่งหนู เบิ่งครับผม มีแต่โตใหญ่เลยนะครับผมประมาณบ่ต่ำก็ห้าสิบพี่น้องอันนี้ก็รุ่นจัมโบ้นะครับผมนี่ครับผม รุ่นลูกก็มีนะครับพี่น้อง กระดูกพ่อยๆนะครับผมนี่ครับผม อู้คักแน่นะครับผมอันนี้บ่ทันได้ดกขนนะครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็โตโตพ่องามๆนะครับผม ครับผมพ่องามๆอาสะออนนี่หลีนะครับผม อู้นี่ครับผมอันนี้พ่องามๆ พ่อปิ่งแซ่บๆนะครับผมนี่ครับผมหนูแงบๆพ่อปิ่งแซ่บๆอันนี้กับ พ่อยๆอ้อมนี่ครับผมอ้อมก็แซ่บปิ้งก็แซ่บตัวนี้น้อยนะครับผม เออบึ้งบึ้งบึ้ง
มามามา
นี่ครับผม อืมปลากับมีนะครับพี่น้องเอา ไปรอบเดียวได้หลาย ทั้งปลาทั้งหนูนะครับผมนี่ครับผมอันนี้สิเป็น ครับผมปลา ปลาตะเพียนปลาตองครับพี่น้องได้ฮอดกุ้งมึง อู้พี่น้องมึง <laughs> ได้ฮอดกุ้งกุ้งเด้งเลยนี่ติดด่างบ่ ได้
ดัง
แม่นได้ฮอดกุ้งติดด่างครับพี่น้องเบิ่งครับผมอู้ ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งอีกอันหนึงนะครับผม ครับผมอันนี้ก็สิดกขนไปแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ดก
ครับผม
อู้อันนี้ก็บักจัมโบ้นะครับพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่ๆนะครับผมครับผมจัมโบ้ ครับผม มาครับพี่น้องมาสิมาปั่นพูดกันนะครับผม <laughs> นี่ครับผมปั่นพูดสามถุงนะครับผมครับผม พี่น้องมือนี่เป็นตัวใหญ่ครับพี่น้อง อ่าสิบตัวนะครับพี่น้องมีตัวใหญ่ตัวน้อยตัวพร้อมงามนะครับผม อันนี้คือการปั่นพูดครับพี่น้องครับผม <laughs> ตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับพี่น้อง ขนาดนี้ครับผม นะว้า หมานครับพี่ครับผม ไปมื้อนี้ก็ได้บ่ต่ำกว่าห้าสิบตัวครับพี่น้องหนู ครับผม ครับครับครับ ครับผม ตัวแรกเข้ากับปั่นตัวใหญ่ก่อนนะครับผมตัวน้อยไว้ที่หลังครับพี่น้อง พี่น้อง ตัวน้อยก็อ้อมกินไปแล้วหกตัวนะครับผม ก็มาปั่นกันนะครับพี่น้อง นี่คือตัวนี้พี่น้อง ว้าวบ่ต่ำกว่ายี่สิบโลนะครับ
โอ้ผม อยู่หลายคน ใส่ไว้ให้เขาหมดเลย
ซึ่งเขาได้หล เลย
ได้ไปหาเขาเจ้า เขาเจ้าไปเรียนนำ
เป็นตะวันเหรียญน้ำอยู่